สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มูนแล้วนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็นคลิป random นะคะ แอบ 18 บวกนิดๆนะ เพื่อวันนี้แบบ อยากจะเปิดไพ่ไป อ่านไป หยิบไปนะคะ อ่ะ มาดู Their Hot Desire ล้วงความร้อนรุ่ม ในใจใครคนนั้น 18 บวกนิดๆเบาๆเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนาะนะคะ หากว่าใช่รู้สึกฟังแล้ว resonate หรือดีต่อใจก็รับ เอาพลังงานตรงนี้ไปนะคะ ไม่ใช่ไม่ resonate นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดทั้งสิ้นเนาะ มา แวะมาดูเพื่อความบันเทิงเบาๆก็ได้นะคะเอามาดูมาดูมาดูล้วงความร้อนรุ่มในใจใครคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ร้อน หัวจะช็อตมีช็อตแหละ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ เต็มหัวไปหมดเลย flash over นะคะ หัวร้อนร้อนรุ่มๆ ไม่รู้ว่าคุณกับเขามีเรื่องร้อนอกร้อนใจร้อนหัวหรือเปล่าเนาะ หรืออีกในเหนือค่ะ อาจจะมีหลายเรื่องที่เข้าหัวเขา การงานการเงินอาชีพภาระความรับผิดชอบ แต่ว่าเรื่องราวของคุณนะคะก็ยังวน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 ช็อตช็อตอยู่ในหัวเขาอยู่เหมือนกันนะ และเป็นอารมณ์ร้อนๆเนาะเหมือนไฟเหมือนใส่เหมือนกระแสไฟอะค่ะปุ๊บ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 อะไรเงี้ยนะคะ เอ้ยอยากมีคนอยากจะเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายตรงนี้ นะคะ อยากที่จะเข้ามาหยิบยื่น อะไรดีๆ ให้กับคุณ ถ้าคนที่เข้ามาดู เป็นผู้หญิงเขาก็อยากจะมาแบบ mad man and handsome มาแบบหล่อๆ มาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ มีช่อกุหลาบน้อยๆ ช่ออะไรก็ไม่รู้แหละนะคะ อยากจะหยิบยื่นมาให้คุณนะ หรือถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชายนะคะ คุณผู้หญิงของคุณเขาก็อาจจะแบบว่า อยากจะทำให้คุณรู้สึกว่า จริงๆอ่ะไม่มีใครดีกับเขาเหมือนคุณนะคะ ไม่มีใครที่แบบว่าเหมือนเป็นเจ้าชายในชีวิตเขาเหมือนที่คุณเป็น บางคนอาจจะอยากจะเยียวยาความสัมพันธ์ด้วยนะ พยายามดับความร้อนด้วยความเย็นไง <laughs> จริงร้อนใบล่าเห็นปะ นะคะ คืออยากที่จะแสดงความใส่ใจห่วงใยแล้วก็ มาเยียวยาความสัมพันธ์เนาะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ได้มีประเด็นอะไรกันเลยก็บอกว่าอยากจะมาดูแล อยากจะมา take care มีอะไรที่แบบว่า ช่วยเหลือแบ่งปันดูแลกันได้นะคะ มีคำว่า care และคำว่า heal เกิดขึ้นนะคะ มีอารมณ์ละมุนเหมือนกันนะ ไม่ร้อนซะทีเดียว แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ มันอาจจะมีด้านที่ไม่เข้าใจกันอยู่เนาะ นะคะ ตอนเนี้ยเขาเหมือนแบบว่าอยากให้คุณน่ะให้อภัยเขาถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรไปก่อนหน้าเนี้ยไม่ดีต่อใจคุณ หรืออยากให้คุณกับเขาเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยต่างได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน และเรียนรู้กันใหม่จะได้ไหมนะคะ อารมณ์อยากแสดงความรัก มาแล้วค่ะนะคะ express your love เนาะ อยากที่จะ อะไรที่อยู่ในอกในใจในหัวเนี่ยเขาอยากที่จะ express แสดงมันออกมาด้วยความรักความรู้สึกดีที่มีให้กับคุณนะคะอยากจะมาจับมืออยากจะมาประคองอยากจะมาสบสายตาอยากให้คุณนะ คว้าคอเขามากอดไว้ express แสดงออก express ก็เป็นอารมณ์ด่วนๆเหมือนกันนะอยากจะเรียกมาแบบ รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องด่วนเหมือนกันที่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วอะค่ะ ทำไมเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องด่วนมีอะไรร้อนๆหรอใครมีคนเข้ามา ฝั่งคุณน่ะมีใครเข้ามามีกลิ่นอาย ของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยค่ะเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง urgent มันเป็นเรื่องด่วนที่เขาจะต้องแสดงอะไรออกมา นั่นไง thrusting thrusting นะคะ เขามีความกระหาย มีความอยากที่จะเข้ามาถึงตัวคุณ นะคะสู่กลางใจคุณ กลางตัวคุณก็ด้วยค่ะนะคะ และมันมีอารมณ์ที่ไม่ฉันจะไม่ให้เธอไปไหนหรอกฉันจะเป็นคนควบคุมเธออยู่ตรงนี้ห้ามไปไหนติดนิสัยควบคุมและ control เหมือนกันนะ อ๋อต้องมีใครสักคนในเนี้ยมีกลิ่นอายอะไรใหม่ๆเข้ามาแน่เลยอะค่ะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องแบบ express แสดงออกมา express แบบด่วนๆด้วย แล้วก็ตามมาเพราะว่าคำว่าความอยากและหื่นกระหาย ก็มันมีอะไรร้อนๆในหัวตั้งแต่แรกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ sharing เขาอยากจะได้ช่วงเวลาที่แบ่งปันอะไรดีๆร่วมกันกับคุณเนาะ ใส่เสื้อตัวเดียวกันเนาะ ไม่ใช่ <laughs> อยากที่จะแบบว่ามีช่วงเวลาได้แบ่งปันความรู้สึกดีๆ เบียดกาย ใกล้ชิด สัมผัสนะคะ เพราะ คงกลัวว่าคุณจะไปแชร์ชีวิตตัวเองกับใครด้วยล่ะ นะคะ ไม่รู้ว่า ใครในเนี้ย เคยใส่ เสื้อเชิ้ตของเขาหรือเปล่า ถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วคุณเป็นผู้หญิงอะค่ะ เวลาที่อารมณ์ผู้หญิงที่ใส่เสื้อเชิ้ตผู้ชายแล้วหยิบเสื้อแฟนมาใส่อะเขามองว่ามันดูน่ารัก มันดูเซ็กซี่ มันดูเย้ายวนนะ และยิ่งถ้าภายใต้เสื้อเชิ้ตตัวโคร่งๆของคุณผู้ชายที่คุณใส่อะคุณไม่ใส่อะไรเลยอะ มันยิ่งทำให้เขารู้สึกแบบ ดึงดูดและเย้ายวนจังเลย นะคะ ความร้อนรุ่มในใจใครคนนั้น แอบฝัน แอบมโน แอบคิด fantasize แฟนซี ว่าได้ลูบไล้สัมผัสคุณ ไปตามเรียวขาเบาๆนะคะ แล้วก็ได้ดูแล take care กันและกันเนาะนะคะ ใครบางคนในที่นี้เรียวขาสวยหรือเปล่า เนียน น่าลูบ น่าสัมผัส เขาอยากจะคว้าตัวคุณไว้อะค่ะ แล้วพาไปไหนก็ได้ไปไกลๆกันสองคน ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนภายนอก hidden ซ่อนเร้นจากบุคคลอื่นเลยนะคะ อยู่เพียงลำพังเราสอง แล้วก็ เรามาค้นให้ลึกถึงความปรารถนาในกันและกันว่าเราสองอะยังมีให้กันและกันมากน้อยขนาดไหนนะคะ อารมณ์เล่นผีผ้าห่มก็มาเหมือนกันนะ อยู่ผ้าห่ม อยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันแล้ว มือไม้อาจจะแบบ ซนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ Control ทำไมช่วงนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ control จังเลยอะคะ หรือคุณดูเป็นอิสระจากเขา เพราะใบแรกก็คือ control take control นะคะ ใบนี้ก็คือ control ตอนนี้ ถ้าคุณแบบ independent มีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองอะ เขารู้สึกเขาอยากที่จะกลับมาเป็นฝ่ายควบคุมเกมหรือ control คุณไม่ให้คุณไปไหนเนาะ และอีกในหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเขากับคุณนะคะ มีช่วงเวลาที่ได้แบ่งปันอะไรดีๆร่วมกันเนี่ย ผลัดกันก็ได้นะ ผลัดกันควบคุม ผลัดกัน รุก ผลัดกันรับอะไรอย่างเงี้ย บางก็ได้ คือ เขาควบคุมคุณ คุณควบคุมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกัน เป็นการแบ่งปันอะไรดีๆเนาะ ถ้าเขาได้เป็นฝ่ายให้คุณควบคุมเขานะ เขาก็อยากให้คุณรู้สึกว่าคุณนะมีอำนาจ มี power เหนือเขานะคะ เขาคงรู้ว่าคุณจะมีความสุขกับการได้รับตรงนั้น บางคนอยู่ไกลกันค่ะนะคะ travel อยากจะข้ามน้ำข้ามทะเล เนาะมาหานะคะ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกัน ก็อยากที่จะเดินทางไปกับคุณ ไปฟังเสียงคลื่น ไปเล่นน้ำทะเล ไปลงน้ำ แล้วก็ใช้เวลาเพียงลำพังคุณกับเขาเราสองคนเนี่ย อยู่ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกัน ได้เบียดกายแนบชิดอาจจะมีการจูบนะคะ ปล่อยให้ตัวเองได้ทำตามหัวใจเนาะ บางคนอยากจะไปทะเลด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย exotic places นะคะ สถานที่ที่วิเศษสุด พิเศษสุดนะคะ มันมีกันว่าการ ทำรักในสถานที่ที่พิเศษด้วยค่ะ อยากจะผ่อนคลายบรรยากาศหรือแบบว่า ตอนนี้เขาอาจจะแบบ หลายเรื่องมันเต็มหัวเนาะ อาจจะภาระหน้าที่หรืองานเนี่ย ก็อยากจะเดินทางผ่อนคลายในที่ที่มีคุณกับเขาอะค่ะ 2 ต่อ 2 แล้วก็ หรือแม้กระทั่งอยากที่จะอาบน้ำกับคุณ ตัวเปียกไปด้วยกันนะ อะไรประมาณนี้ นะคะ แล้วยังไงอีกจ้า อันนี้ให้ดูไม่ได้เพราะหน้าไพ่แรง นะคะ จริงค่ะ บางคนอยู่ไกลนะคะ เป็น The World ของกามาสุตราเด็กเนาะ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณหรืออยากจะเดินทางไปด้วยกันในโลกใบนี้ ในที่ที่มีคุณกับเขา ไปแค่เพียงลำพังเราสองคน อยากจะไปผ่อนคลายบรรยากาศ outdoor ได้ฟัง ได้อยู่ ได้ฟังเสียงธรรมชาติร่วมกันนะคะ ได้โอบกอดคุณไว้แน่นๆ คุณซึ่งเป็นเหมือนโลกของเขา โลกทั้งใบของเขานะคะ ในภาพแบบมันมีอารมณ์ที่เขาอะถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้หญิงแล้วเขาของคุณเป็นผู้ชาย เขาอยากจะกอดคุณแล้วอุ้มคุณนะคะ เหมือนอุ้มลูกลิงอะค่ะ โดยที่เขาอาจจะแบบ อาจจะทำอะไรกับคุณภายใต้การอุ้มอะค่ะ หรือที่ถ้าคนที่เข้ามาดูอะเป็นผู้ชายเนาะ คุณผู้หญิงของคุณเขาก็อยากให้คุณน่ะช้อนตัวแล้วอุ้มเขาขึ้นมากอดเขาไว้แน่นๆ แล้วก็สบสายตากันแล้วมองว่าเหมือนเราสองคนเป็นโลกของกันและกัน นะคะ ให้ดูไม่ได้ หน้าไพ่แรง แล้วยังไงต่อ ร้อนรุ่มอยากเดินทางมาแล้ว ทำไมจะไม่อยากเดินทางล่ะ เพราะเขากลัวว่าคุณจะตัดเขาค่ะ นะคะ ตอนนี้ใครบางคนน่ะดูสวยเซ็กซี่มีเสน่ห์เย้ายวนมาก แล้วดูแบบเป็นตัวของตัวเองมาก ดูเย็นชาคูลมากนะคะ เขากลัวเหมือนกันนะว่าคุณพร้อมจะตัดเขาทุกเมื่อเหมือนกันนะคะ เป็น Queen of Swords ในเวอร์ชันกามาสุตรา ที่มันไม่ใช่แค่เขาหรอกที่เขารู้สึกดึงดูดกับคุณน่ะ เขามองว่าเสน่ห์ของคุณขนาดเนี้ย มันอาจจะไปต้องสายตาใครด้วยความเด่น ความโดดเด่น ความเด็ดขาดของคุณน่ะ มันอาจจะเป็นพลังที่ดึงดูดด้วย แล้วกลัวเหลือเกินว่าคุณจะตัดเขา นะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้คุณตัด เขาเลยที่อยากจะทำอะไรที่มันชัดเจน มีการเดินทางนะคะ นั่งอูฐไปด้วยกัน ไปที่ไกลๆด้วยกัน เพราะเขาจะไม่ยอมให้คุณตัดเขา นะคะ แต่เขาจะลงดาบคุณเอง ลงดาบอะไรเหรอ ฟาดฟัน แล้วยังไงต่อจ๊ะ เขาอยากจะกอดคุณไว้แน่นๆค่ะนะคะ กอดคุณไว้แน่นๆ แล้วปกป้องคุณตรงเนี้ย ไม่ให้คุณไปไหนจากเขานะคะ มีอารมณ์ที่อยากจะให้ช้อนตัวคุณนะขึ้นมานั่งบนตัก แล้วก็แบบว่าให้คุณเบียดกายแนบชิดแล้วแบบฟังเสียงหัวใจเขาสิ ฟังเสียงหัวใจเขาสิ ว่ามันเต้นแรงขนาดไหนเมื่อคุณอยู่ใกล้ๆ มีอารมณ์ห่วง ประคองอย่างห่วงแหน อันนี้ดูได้ไม่เป็นไรนะคะ กอดไว้ กอดไว้ อารมณ์ประคองห่วงแหน ไม่ให้ไปไหนนะคะ และยังไงต่อจ๊ะ เขาอยากที่จะมาเจอหน้าคุณค่ะ เดินทางมาเจอหน้า มาพูดคุย มาสื่อสาร มาตกลงกันว่า คุณกับเขาเราสองคนจะไปยังไงต่อ เอ๊ะ มีอารมณ์อยากจะเขี่ยขากันใต้โต๊ะ ปลุกความร้อนเบาๆด้วยนะ หรือ ตอนที่คุณกับเขาเคยอยู่ด้วยกันเนาะ อาจจะแบบว่านั่งกินข้าวด้วยกันก็ชอบแบบเล่นขากันอะ เขี่ยใต้โต๊ะแบบเป็นการยั่วๆ เป็นการปลุกความร้อนเบาๆอะไรเงี้ย เป็นความสนๆ อยากเดินทางแล้วแหละ มาเจอ เดินทางไปด้วยกัน ไปไหนก็ได้นะคะ เพราะ สำหรับเขาอะค่ะ คุณเลอค่านะ คุณเลอค่ามีผลต่อใจเขามาก คุณเป็น คนที่อยู่ในใจเขาเป็นคนสำคัญ แล้วทุกวันนี้คุณยิ่งดูสวย ดูโดดเด่น ดูแพง ดูมีค่า เป็นคนที่อยู่หนึ่งเดียวในใจ และความโดดเด่นของคุณเนี่ยกลัวเหมือนกันค่ะ กลัวจะเสียไป นะคะ แล้วถ้าคนที่เข้ามาดูเป็นผู้ชาย คุณผู้หญิงของคุณเขาอยากจะเป็นคนเดียวในใจของคุณเหมือนกันค่ะ นะคะ มีอะไรอีกจ้า อันนี้จะอ่านแบบซอฟต์ๆนะคะ มันเป็น text มันเป็นคำพูดที่แอบแบบ แรงนิดๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอ่านมาเต็ม steam เนี่ย ประมาณว่าเขาอยากจะบอกว่าเด็กดื้อคนเนี้ย เขาอยากที่จะ ให้ ตั๋วเครื่องบินชั้น First Class กับคุณ หรือบริการชั้น First Class ของเขาอะสู่คุณ ผ่าน นะคะ ผ่านบทรักนะคะ อันเร่าร้อน บางคนอาจจะอยากผ่านบทรักที่ใช้ริมฝีปากนะคะ ในการ กลืนกินคุณทั้งตัว ทั้งหมด โดยเฉพาะยิ่งอาจจะใช้เวลากับบางส่วนนานหน่อย เพื่อแสดงว่าแพ็กเกจของเขาที่เขาเตรียมไว้ให้อ่ะ มันเป็นบริการชั้นพิเศษจริงๆนะ เป็น first class จริงๆ อย่างนี้ก็ได้เหรอ และความร้อนรุ่มในใจเขาเนี่ยค่ะ เนาะ เขาอยากที่จะเห็นคุณ อยู่ทั่วบ้านเขาน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้องรับแขก ในครัว บนบันได ในห้องน้ำนะคะ เห็นคุณอยู่ตรงนั้น กับเขา ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เป็นแพ็กเกจ เป็นแพ็กเกจคู่อะค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องรับแขกบนบันไดทุกที่ เพราะว่าเขาอะต้องการคุณตลอดเวลา และต้องการทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามแต่ทุกที่อะ ตรงนั้นราวกับเป็นสวรรค์ของเขา ต่อให้เป็นห้องครัวก็เถอะ จ้ะ อีกสักใบเถอะ ทั้งวันทั้งคืน เขาไม่อยากจะหลับจะนอนเลยค่ะ แค่เพียงมีคุณอยู่ใกล้ๆนะคะ อ๋อ เล่นหมากรุก เพราะว่ามันจะใช้สมองไง มันก็จะต้องแบบว่าใช้เวลานาน อย่าคิดลึก I want a new beginning with you บางคนห่างเหินกันไปเนาะ เขาต้องการการเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ นะคะ อยากให้เป็นการเริ่มต้นที่สวยงามนะคะ และ Nothing's gonna change my love for you ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงความรักนะคะ จากใจเขาที่มีให้คุณไปได้เลยเนาะ คุณเป็นของขวัญที่เลอค่าที่สุดในชีวิตเขาค่ะ You are precious gift of my life คุณเป็นของขวัญที่มีค่าสำหรับเขามากเลยเนาะ และ I don't care what others may say about us. I'm sure our days will come at the divine time. แต่ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ อาจจะมีประเด็นของคนรอบข้าง ไม่เข้าใจอาจจะต่าง การเลี้ยงดูต่างวัฒนธรรมอะไรก็ตามแต่เขาก็ไม่แคร์นะ เขาเชื่อว่าเรื่องของคุณกับเขาอะค่ะ ถ้าถึงเวลาที่มันใช่ มันจะใช่ มันจะเกิดขึ้นเองเนาะ มีอุปสรรคเหมือนกันนะคะ ไม่รู้อุปสรรคเรื่องอะไรนะคะ ของระหว่างคุณกับเขา เขาห่วงแหนคุณค่ะ สองใบซ้อน Who are you with tonight? คืนนี้เธอจะไปอยู่กับใคร ห่วง ห่วงมาก สองใบซ้อน เพราะใบนี้ก็บอกว่า I don't want you go out with anyone else. ฉันไม่ต้องการให้เธอออกไปข้างนอกกับใครนะคะ นี่ไงความร้อนรุ่มในใจ อาจจะทั้งอารมณ์หวง อารมณ์กลัวสูญเสีย อารมณ์หึง อารมณ์อยากเริ่มต้นใหม่ มันก็คละกันไปเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมและรับฟัง ใช่ไม่ใช่ ชอบไม่ชอบยังไงทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกดดันใดๆทั้งสิ้น ถือว่ามารับพลังงานดีๆกันไปก็แล้วกันเนาะ และถ้าเกิดได้อะไรจากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นของทุกคนเลย Take care แล้วก็ stay safe นะ บ๊ายบายค่ะ